ครับก็เหลืออีกท่านหนึ่งนะครับที่พี่น้อง มองเห็นอยู่เนี่ยคือนักข่าว นะครับ นักข่าวอิสระ ก็คือผู้บรรยายโหเป็นพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ เมื่อนี้เพิ่นได้มาร่วมทำบุญสังฆทานน้ำพี่น้องโมโหบานหา นะครับก็ขอเรียนเชิญเพิ่นพบปะกับพี่น้องนำเรียนสิ่งที่ เพิ่นมาทำข่าวเมื่อนี้ มีอีกอย่างแน่หรือ จะเอาข่าวข้าวนี้ไปทางไหนนะครับฉะนั้นก็ขอนำเรียนท่าน นักข่าวอิสระได้พบปะกับพี่น้อง บ้านหาดเท่าขอเชิญครับ หลังจากนั้นผมก็จะได้ให้ท่านผู้ใหญ่บ้านกล่าวขอบคุณพี่น้องนะครับที่ได้มาวันนี้นะครับ
นมัสการพระคุณเจ้านะครับทุกรูปทุกนามเถรานุเถระนะครับจากวัดว่าอารามต่างๆนะครับ อากาศสวัสดีท่านประธาน นายกไพรัตน์ขจรเพชรอีพอใหญ่นะครับ เป็นนายกมาหลายสมัยอากาศสวัสดี ผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ ทุกหมู่บ้านนะครับที่สิบเจ็ดหมู่บ้านในตำบลพลเมืองนะครับแล้วก็ ผู้ซอยแล้วก็ อบตทุกตำแหน่งก็แล้วกันนะครับ วันนี้ครับผมครับธนาพลกลาโทษครับผู้อำนวยการ เอฟ ไอ โอ อำเภอเราเสือโกก นะครับแล้วก็ผู้อำนวยการนักข่าวอิสระประจำอำเภอเราเสือโกกนะครับมาเห็นข่าวก็ไปไล่มองไล่บอลนะครับ ก็ไปเห็นข่าวอยู่ตามที่เพิ่นได้หัวจักเพิ่นกระเซินไปนะครับเมื่อนี้กับหัวจักกับท่านผอ ตำบลพลเมืองครับท่านพี่พงษ์พัฒน์ทีมพาไลนะครับ สวัสดีขอบคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับพ่อผู้ใหญ่หมู่บ้านเราเริ่มเริ่มมันไปครับ คุณพ่อ พ่อผู้ใหญ่ ดาวเทียมมักซื้อเพิ่น <laughs> ดาวเทียมนะครับ ดาวเทียม ยอดผานะครับผู้ใหญ่บ้าน โมโหนะครับ เพิ่นกะอำนวยความสะดวกนะครับผมจักเพิ่นกะมานานพอสมควรแล้วนะครับผม ฉะนั้นมาเมื่อนี้นะครับมาเมื่อนี้กับผมก็มาเก็บข่าวมาเก็บภาพสิ่งต่างๆนะครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวอิสระประจำอำเภอเราเสือโกกพี่น้องมีข่าวงานบุญงานเป็นงานตายงานบวชงานแต่งงานนี้ก็แล้วแต่ทุกงาน นะครับผมสามารถไปทำข่าวให้พี่น้องแล้วก็ไปออกทีวีทั้งสองออนไลน์ทีวีนะครับสำนักข่าวอิสระนะครับสำนักข่าวออนไลน์ทีวีสามารถติดตามได้ภาพทั้งหมดในเมื่อนี้ก็จะไปออกประมาณทุ่มเศษๆนะครับทุกผู้ชม สำนักข่าวอิสระออนไลน์หรือว่า เอฟ ไอ โอ ที วี นะครับอาจจะเป็นสองไม้นะครับเป็นสองทางไม้ทางทีวีอาจจะพี่น้องอาจจะบ่คุ้นเคยหรือเขาไป search ผู้ใดมี YouTube ก็เขาไป search สอง YouTube เอฟ ไอ โอ ที วี หรือสำนักข่าวออนไลน์นะครับก็จะเห็นภาพทุกพี่พี่น้องนะครับหรือถ้าเบิ่งยากก็ติดตามทาง เฟซบุ๊ก ผมครับธนพลธนพลคนเราเสือก็แค่นั้นนะครับแต่มีหลายๆสองทางเลยที่ติดตามครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมาเนี่ยก็ดีใจแทนพี่น้องนะครับ ในตำบล พลเมืองของเราที่ครับทุกหมู่บ้านที่เขามารวมหรือว่าในว่าแต่บกคก การหน่วยว่าภาวะที่ว่าฝนตกนะครับกับไปมาลำบากนะครับ การที่ว่าสังฆทานก็คือสังฆทานบุญสังฆทานเนี่ยก็ มาจาก เข้ามารวมทำบุญทำกุศลกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่วันนี้ผมนับเบิงหมู่ภิกษุสงฆ์เพิ่นกับพระมีอยู่ยี่สิบแปดรูปครับสมณเณรอีกสองรูปกับรวมเป็นสามสิบนะครับแต่สามสิบรูปนำกันฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีที่พี่น้องบ้านเฮาได้มารวมทำบุญสังฆทานเรียกว่า ทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่หายากครับเพราะว่าโดนๆเทื่อเฮาจะ มาทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่แบบนี้เหมือนกันพุทธกาลครับเหมือนกันพุทธกาลมันวิสาขา อนาถบิณฑกเศรษฐีเขาจะทำบุญแบบทำบุญใหญ่นิมนต์พระมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระประมุขนะครับในก่อนนิมนต์พระไปสี่ร้อยห้าร้อยรูป พี่น้องลองจินตนาการว่าพระห้าร้อยรูปพันรูปที่ไปนั่งอยู่หม่องใดนะครับ ฉะนั้นนะแต่เฉพาะพระก็สี่ร้อยห้าร้อยรูปเป็นพันรูปนะครับโดยจะมีพระพุทธเจ้าเป็นองค์พระประมุขกับไปกับพระพุทธเจ้าฉะนั้นในเมื่อนี้ก็มีแค่สามสิบรูปก็ถือว่า เป็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ขึ้นกันนะครับฉะนั้นพี่น้องมาเมื่อไหร่ก็คือกอบโกยเอาบุญเอากุศลถ้าเกิดมาลงท่านผมก็ไปเก็บภาพไปสัมภาษณ์นะครับไปสัมภาษณ์เพื่อนพี่น้องที่มาตั้งโรงทานก็จะเป็นโรงทานของพี่พงพัฒน์สวนไร่เจษฎาภูมินะครับเพิ่นก็มาตั้งโรงทานตำบักหุ่งเพิ่นแซ่บแซ่บ <laughs> บ่ได้กินดอกพี่ พี่พงพัฒน์ นะครับแล้วก็มีไอติมแล้วก็มีขนมจีนก็มีอีกหลายๆโรงทานนะครับที่บ่ได้เอ่ยชื่อก็ขออภัยได้หลายก็ดีอกดีใจนะครับเอาบุญกุศลรวมกันมี สิ่งอื่นใดที่ติดตัวเข้าไปได้ก็มีแต่กองบุญกองกุศลสะสมไว้ได้หลายครับนะครับ เหมือนที่ผมบอกว่า เมื่อ เมื่อได้ดีทำคน เมื่อไม่ได้ดีทำดีนะครับเมื่อบ่ได้ดีก็ต้องคิดดีเมื่อบ่ได้ดีก็ต้องคิดดีเป็นแบบใด ครับสีพงพัด บ่เป็นหยังครับผมแต่นะผมก็สิบ่รบกวนเวลาของพี่น้องครับเพราะว่ามื้อนี้ก็ผมแค่มาทำข่าวเนาะมาเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รู้ว่าผมมีข่าวแล้วก็ส่งออกไปยังสองทีวีนะครับก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับงานงานยังก็แล้วแต่ครับเอิ้นใส่นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า แปด สี่ ห้า เก้า สอง หก สองนะครับเอิ้นใส่ในทุกงานครับให้ผมไปเก็บภาพเก็บถ่ายให้ฟรีครับบ่ได้เก็บเสียตังค์บ่ได้เก็บเงินเก็บทองนะพี่น้องไปฟรีค่าน้ำมันผมก็เติมเองเสียสละเป็นงานจิตอาสาทุกอย่างครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ท่านนายก อบตนั่นนะครับท่านไทยรัฐไทยรัฐประจรเป็ดนะครับนายกอีพอใหญ่ของเฮานะครับผมขอบคุณพระ พี่น้องที่มาร่วมบุญกุศลในมื้อนี้นะครับเนาะ บุญทั้งนานะครับอาจจะเห็นผมอีกทางเกิดผมตรงเวลากันกับว่างนะครับเพราะมันมีมันว่างก็จะไปเห็นข่าวให้เนาะจะได้กล่าวขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องได้หลายครับในมื้อนี้ครับขอบคุณได้หลายครับจากผมธนพลคนเราเสือผู้อำนวยการเพื่อเราเสือโก่งขอบคุณได้หลายครับ
ครับก็ได้พบปะนะครับกับคุณ อำเภอคนรอเสือ นักข่าวอิสระจากอำเภอลำตะโก นะครับได้มาทำข่าวได้ยินข่าวข่าวข้างในเพิ่นไปเบิดบ่ได้เสียตังค์จักบาทเพิ่นบอกไว้ นะครับครับ ผมจะขอแจ้ง เงินที่พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตำบลโพนเมืองและตำบลใกล้เคียง อำเภอใกล้เคียงที่ได้มาร่วมทำบุญบริจาคเป็นทางมือนี้สำหรับปัจจัยนะครับ ก็เป็นเงินอยู่สองหมื่น ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับแปดสามตัว นะครับ หนึ่งเออสองห้าแปดแปดแปดนะครับสองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาท นะครับ ครับต่อจากนี้ครับผมจะให้ท่านผู้ใหญ่บ้าน ดาวเทียมยอดผานะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน กับมาพอสมควรนะครับก็คือเคยร่วมงานกันอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านอดีตท่านทวีก็เคยร่วมงานกัน กับผมมาเป็นเวลาพอสมควร ครับฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญท่านดาวเทียมยอดผานะครับกล่าวขอบคุณพี่น้องที่ได้มาร่วมทำบุญสังฆทานบ้านเฮาปีนี้นะครับครับเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องอะไรเพิ่มจิตตอบแทนพี่น้องกับ จากท่านผู้ใหญ่บ้านดาวเทียมนะครับสำหรับผมกับคงจะขออำนวยอวยพร ให้พี่น้อง ที่มาร่วมทำบุญวันนี้คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับและกับเจ้าที่เจ้าทางบ้านหาดโมหกนำปกปักรักษาพี่น้องกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมีสุขภาพแข็งแรงพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเราช่วยกันทุกผู้ทุกคนถูกหวยเดือนละสองเถื่อครับสวัสดีครับ
ครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้านะครับ ครับเรียนท่านนายก ท่าน ผู้บาทท่านผู้ซอยนะครับ ครับขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม มีความภูมิใจร้ายนะครับที่มาร่วม